อรุณสายแล้วเราทุกคนเรียกกลับมาเจอกับเซแล้วนะ ใช่แล้วกลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่วงป้ายยาเม นั่นเองค่ะ ซึ่งอนิเมะที่เซจะมาป้ายยาในวันนี้บอกได้เลยว่าเหมาะกับสำหรับคนที่หาอะไรดูเบาสมองแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแอคชั่นปน comedy บอกได้เลยว่ามีการล้อเลียนการ์ตูนเรื่องอื่นไปเต็มๆ ที่ภาษาไทยจะมีชื่อว่าแวมไพร์พันธุ์ลุยส่วนภาษาอังกฤษเดียวขึ้นไว้ให้ดูนะ ไม่มั่นใจกลัวอ่านผิด เฮ้ๆโอเคโอเค เรามาแนะนำตัวเอกกันก่อนดีกว่า ซึ่งพระเอกของเรื่องนี้มีชื่อว่าสตาร์เป็นแวมไพร์ผีดูดเลือดที่น่ากลัว แล้วก็เป็นที่หวาดกลัวสำหรับปีศาจตนอื่นแล้วเขาก็ยังเป็นบอสของเขตตะวันออกอีกด้วย อ๋อคือ setting เรื่องนี้มันจะอยู่ในโลกปีศาจนะนะ ที่พระเอกเราอยู่ จะเป็นการที่แบ่งบอสประจำเขตไปอารมณ์แบบตำบลบ้านเรานั่นแหละ แต่ความจริงแล้วสิ่งมีชีวิตแวมไพร์ที่ดูน่ากลัวตัวนี้นั้นเป็นโอตาคุค่ะ เขาเป็นโอตาคุแบบโอตาคุจริงๆ ชอบอนิเมะชอบวิดีโอเกมชอบ figure ชอบวัฒนธรรมญี่ปุ่นจนเอาไปล้อเลียนในเรื่องเต็มไปหมดเลย มีการลอกเลียนแบบเยอะด้วย แล้วในวันหนึ่งที่เขากำลังนั่งเล่นเกมแล้วก็หัวร้อนอยู่เพราะว่าเล่นเท่าไหร่ก็ยังไม่ผ่านสักทีลูกน้องของเขาก็ได้โทรมารายงานว่าเจอมนุษย์ผู้หญิงหลงเข้ามาในถิ่นเราหนึ่งหน่วยครับสตาร์คแล้วก็แบบ oh my god ฉันตื่นเต้นมาก นี่นะเหรอมนุษย์ฉันจะเจอมนุษย์แล้ว ฉันเป็นพวกที่คลั่งไคล้มนุษย์มาก ชุดนี้ฉันจะเชยไหมอะไรไหมมนุษย์เขาจะชอบฉันหรือเปล่านะ โอ้โห ดีจริงกว่ามาเลยนะเราเนี่ย แล้วเมื่อสตาร์ทได้เจอกับยานางิฟูยุมินางเอกของเรื่อง ก็รู้สึกแบบใจเต้นสุดๆ เลือดสูบฉีด รู้สึกแบบโอ้ฉันอยากจะยอมเป็นทาสเธอจริงๆ แล้วก็รู้สึกแบบเหมือนตกหลุมรัก แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็มีโทรศัพท์โทรมาแบบมีพวกแอบมาขายของต่างถิ่นแล้วนะตอนแรกสตาร์ก็เลยเอ้ยขี้เกียจไปจังแค่นี้ก็จัดการเองสิ แต่พอเห็นหน้าน้องนางเอกของเราก็แบบ ไปช่วยหน่อยไม่ได้หรอคะ เพื่อนขอมาทั้งทีพระเอกของเราก็แบบโอเคจัดไปกระโดดออกจากต่างไปเลยจ้า แล้วก็ลงมาจัดการอย่างว่องไว แล้วมันก็จะมีต้นมะค่าหม้อแกงอันนึงนั่นแหละ มันเป็นเหมือนปีศาจของฝั่งนั้น แอบกระดึบขึ้นมาบนตึกด้วย แล้วหลังจากที่สตาร์ทจัดการพวกที่มาบุกรุกเสร็จ แล้วก็ได้กลับมาที่ห้องพร้อมกับความหวังอันเต็มเปี่ยมว่า ฉันจะได้คุยกับเธอต่อไหมนะ เปิดประตูออกมาปั้ง ต้นมะค่าหม้อแกงมาจากไหนวะ และสิ่งที่ต้นไม้นั้นคายออกมาก็คือ กระดูกจ้าพระเอกของเรานี่ก็รีบไปกระชากต้นไม้แบบสาวใส่ออกมา เจอชุดนางเอกวางอยู่จ้า โอ้แบบชีวิตรู้สึกสิ้นหวังนางเอกฉันโดนกินไปแล้วจ้า แต่พอหันไปมองที่เตียง เอ๊ะก็นั่งอยู่นี่ แต่บนหัวมีแบบสามเหลี่ยม โอ้ไม่นะเธอกลายเป็นวิญญาณไปแล้ว แล้วพอพระเอกเราเห็นนางเอกของเราที่แบบไม่ใช่มนุษย์แล้วก็รู้สึกแบบ เมินเฉยไม่รู้สึกแบบใจเต้นตึกตักแล้ว เหมือนก็เป็นแค่ปีศาจวิญญาณตัวหนึ่งแค่นั้นแหละ สตาร์ก็เลยได้ตั้งปณิธานว่า ฉันจะฟื้นคืนชีพให้เธอให้ได้เลย และสิ่งที่เขาทำก็คือไปนั่งอ่านมังงะจากประเทศญี่ปุ่นเพื่อค้นหาวิธีการฟื้นคืนชีพด้วยทำการจะลูบเลยวันลูกแก้ว7ลูกเพื่อขอพรและเรียกมังกรออกมา นางเอกแล้วแบบสิ้นหวังมาก มันจะเชื่อใจได้ไหมไอ้ผีดูดเลือดโอตาคุตัวนี้ คือแบบฉันจะได้ฟื้นคืนชีพจริงไหม แค่ฉันเห็นเธอนั่งหาข้อมูลจากในมังงะฉันก็เครียดเต็มทนแล้ว ซึ่งเรื่องราวเป็นยังไงต่อก็แนะนำไปลองดูต่อกันเองนะจ๊ะ มีทั้งหมด 10 ตอนแล้วก็ตอนพิเศษอีก1ตอน มีทั้งภาคไทยแล้วก็ซับไทยเลย ส่วนช่องทางแบบถูกลิขสิทธิ์ 100%เราก็ไม่มั่นใจอะนะ ก็เดี๋ยวจะลองหาดูแล้วทิ้งลิงก์ไว้ใต้ข้างล่างนะ เราก็เจอแต่แบบซับญี่ปุ่นไม่เจอแบบซับไทย 100%แต่มันก็สามารถแปลไทยอัตโนมัติได้ได้แหละ ก็ลองไปดูกันนะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลย ถ้าใครยังรู้สึกแบบยังไม่จุใจอยากอ่านความกาวของเรื่องนี้ต่อก็แนะนำอ่านมังงะเลยจ้า มี 17 เล่มแล้วก็อีกเล่มพิเศษหนึ่งบอกได้เลยว่าเราก็อยากอ่านเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวต้องหาเงินซื้อก่อนรอก่อนนะจ๊ะ ถ้าใครอยากรู้ว่าสรุปนางเอกฟื้นคืนชีพได้ไหมเนี่ยเรื่องเป็นยังไงต่อและจะกาวแค่ไหน ก็อย่าลืมไปหาดูกันนะ แล้วก็วันนี้คงต้องไปกันแล้วสินะ แล้วคงจะต้องไปจริงๆแล้วล่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะ กดติดตามให้เราหน่อยนะ คนติดตามเรายังมีมาเยอะเลยอ่ะ อย่าลืมป้ายยาเมะฝากในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆและทุกคนด้วยนะคะ เราคงต้องจากกันแล้วสินะ ขอให้เป็นวันที่ดีนะ บ๊ายบาย